ครับสวัสดีครับวันนี้ลูกปืนล้อหน้าแตกครับเป็นฝั่งของ เอ่อพวงมาลัยนะครับล้อนี้นะครับดังมากหอนนะครับขับไป หกสิบแปดสิบนี่หอนเสียงดังมากเลยครับก็รีบเปลี่ยนนะครับวิธีเปลี่ยนก็เอ่อ เป็นลูกปืนแบบนี้ครับลูกปืนล้อหน้าก็ต้องใช้วิธีอัดไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดแล้วกันว่าต้องถอดอะไรออกไปบ้าง ก็อันดับแรกขึ้นแม่แรงถอดล้อครับผมไม่ถอดให้ดูนะครับถอดล้อถอดง่ายที่สุดละเดี๋ยวมาดูส่วนชิ้นชิ้นส่วนนะครับว่าต้องถอดไหนอีกเดี๋ยวผมจะ ถอดให้ดูครับ ตั้งกล้องก่อนนะฮะ ถอดล้อเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับถอดน็อตหัวเพลา ถอดออกเลย ก็ถ้าแน่นก็ต้องใช้ ด้ามยาวครับแต่ถ้าเคยถอดแล้วก็สามารถยิงบล็อกได้เลย ถ้าเคยถอดแล้วมันจะยิงบล็อกออกง่ายนะครับบล็อกแรงๆหน่อยครับ ถ้าหมุนตามก็เอาอะไรขัดตรงนี้ไว้นะฮะ หลังจากนั้น เอ่อ ลูกหมากนะครับลูกหมากลูกหมากปีกนกลูกหมากแหลกนะครับต้องถอดนะครับ ก่อนถอดอย่าลืมถอดกิ๊บตัวนี้ด้วยนะครับบางทีมันมีกิ๊บอยู่นะครับกิ๊บข้างล่างเนี่ยถ้าไม่มีก็ยิงออกได้เลยเดี๋ยวผมถอดเลยนะ เบอร์สิบเจ็ดนะ ตัวข้างล่างนี้ เจ็ดหรือสิบเก้าวะเนี่ย โอเคเบอร์สิบเจ็ดยิงออก ต่อไปนะครับตรงโช้คนะครับเห็นไหมครับตรงดิสเบรกอ่ะจะมีตัวยึดโช้คอยู่ นี่สองตัวนี้ยิงออกเลยครับเบอร์สิบเจ็ด ดิสเบรกก็ต้องถอดนะครับเพื่อจะเป็นการรื้อง่ายๆครับถอดออกเลยครับ รื้อออกให้หมดเลย อ่าดึงออกเลยครับอ่า ตัวนี้ชุดเบรกแล้วเอาเก็บไว้ก่อนผ้าเบรกก็ออกเลยครับ อย่าลืมนะครับตอกหัวเพลาออกช่วยหน่อยให้มันแน่นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวออกยาก อ่าถอดน็อตออกเลย ลูกหมากแหลกลูกหมากปีกนกครับถ้า ถอดออกยากต้องใช้ตัวตัวดูดออกครับตัวนี้ผมใช้ตัวดูดออกครับแต่ถ้าออกง่ายก็เคาะออกนะครับถ้าเคาะ ไม่ดีระวังหัวน็อตเสียนะครับเกลียวเสียนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมเคาะไปรอบหนึ่งแล้วน่าจะออกง่ายอยู่ โอเคออกแล้วครับ ลูกหมากแหลกออกแล้ว อ่าจากนั้นถอด อ่าอย่าลืมครับถอดตัวนี้ด้วยอย่าลืมอย่าลืมอ่า ตัวของ อ่า เบรกนะครับตัวเบรกตัวเบรก อ่าเดี๋ยวเอาหัวเพลาออกก่อนแล้วกัน ดึงเพลาออกนะครับยกโยกออก เทออกครับเพลาออกแล้ว คราวนี้มาดึงไอ้คลายน็อตเบรกนะครับเบรก คาลิปเปอร์เบรก อืม นี่ฮะตัวนี้ของดิสเบรก ต่อไป อ่าเพลาเก็บนะครับเพลาเก็บไว้เกะกะ ตัวนี้ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ตัวนี้ฮะ เบอร์สิบเจ็ดเหมือนกัน เบอร์สิบเจ็ดอ่า ลูกหมากปีกนก ข้างล่างยิงออกเลยครับ ก็ตัวนี้จะแน่นนะครับใช้ตัวดูดนะครับถ้า ถ้าเคยถอดแล้วข้อออกได้ครับมันไม่แน่นอย่าให้เกลียวเสียนะครับ โอเคออกแล้วครับ นี่ฮะโอ้ยหนักหนัก โอ้ยหนักมากเลย ตัวนี้ลูกปืนแตกนะครับเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวหมุนให้ดู เนี่ยลูกปืนแตก ค่อนข้างจะหนัก โอ้ยยกจะไม่ไหวแล้ว โอ้ยหนักมากเนี่ยลูกปืนแตกครับเสียงดัง เนี่ยดังคึกๆเลย เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนลูกปืนใหม่ อ่าส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปอัดไฮดรอลิกนะครับเพราะว่าผมไม่มีตัวปั๊มอัด ใช้แรงก็น่าจะยากหน่อยเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับขอไปอัดไฮดรอลิกอัดบูทลูกปืนก่อนนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ